สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจากเมืองเบิร์นประเทศ Switzerland กับครูแอนนี่นะคะ แพทย์แผนจีน และก็แพทย์แผนยุโรปนะคะ แล้วก็นักบำบัดทางด้านจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญการรักษานะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกายสุขภาพจิต แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำธุรกิจ แล้วก็การลงทุนในตลาดหุ้นตลาดตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ตลาด Forex นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เพื่อนๆมีชีวิตที่ดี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 หรือยังคะวันนี้ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากจะมีชีวิตดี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 ตื่นขึ้นมามีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 นะคะ เพื่อนๆต้องอ่า เขาเรียกว่าฝึกที่จะเปิดโอกาสนะคะ ดีๆให้กับตัวเองฝึกที่จะทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ วันนี้ถ้าไม่อยากนะคะเออเป็นพนักงานประจำนะคะ อยากทำรายได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ แบบครูแอนนี่ตอนนี้เนาะเออนะคะ อาชีพหลักของครูคือการรักษาคือการเป็นแพทย์นะคะ รักษาผู้ป่วยวันนี้นะคะ มีผู้ป่วยมาแต่เช้านะคะ วันนี้ก็จะมีผู้ป่วยมาทั้งวันยันเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะไม่ได้ไปเขาเรียกว่าไปพาทุกคนไปเที่ยวต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่คลินิกของลูกสาวครูแอนเองนะคะ ซึ่งแอนคือทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเมื่อก่อนทำงาน ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานเฝ้าร้าน เป็นพนักงานเฝ้าลูกน้องนะคะ เป็นพนักงานเฝ้าทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้ครูต้องบอกเลยนะคะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณนะคะ มหัศจรรย์อาชีพนะคะ การเป็นเทรดเดอร์ที่สามารถทำให้ครูแอนนะคะ สามารถสร้างรายได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เออ ถามว่ามากน้อยก็แล้วแต่ทุนแล้วแต่ความรู้นะคะ แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะคะ เออคนทุนมากก็มีเขาเรียกว่าทุนมากมีความรู้มากนะคะ ก็มีกำไรมากเนาะ คนทุนน้อยเราก็ค่อยๆเก็บ แล้วก็ค่อยๆสะสมทุนไปนะคะ สะสมทั้งทุนสะสมทั้งความรู้กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ ซึ่งครูนะคะ อยากจะส่งต่ออาชีพนี้ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ เพราะว่าสำหรับครูนะคะ การที่ครูมาเจออาชีพนี้นะคะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าความบังเอิญแต่มาจากการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ตัวเองได้เจออาชีพที่ บนออนไลน์นะคะ เป็นอาชีพที่เรียกว่ามีอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ทำให้ครูแอนนะคะ เรียกว่าจักรวาลส่งมหัศจรรย์อาชีพนี้มาให้ครูแอนแล้วครูก็ได้ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ตลอด ระยะเวลาประมาณ ห้า ปีกว่าๆนะคะ กับตลาด Forex แต่ประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็วันนี้ครูเชื่อแน่นะคะ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากที่จะมีชีวิตดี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 อยากที่จะมีความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อยากที่จะเรียกว่าให้ทุกความฝันความปรารถนานะคะ เป็นจริงดังปาฏิหาริย์บ้างก็นะคะเอออยากมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี เหมือนครูแอนยิ้มได้ตลอดวันนะคะ เพราะเป็นคนมีพลังบวกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงรักษาผู้คนได้เนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเออนอกจากเราต้องมีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตที่ดี ต้องมีอะไรเอ่ยอีก ต้องมีอะไรอีกเอ่ยคะทุกคนค่ะ ต้องมีเรียกว่านะคะ กระเป๋าเงินนะคะ บัญชีธนาคาร มีเงินให้เราพอได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มีเงินมีทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ นี่คือนะคะ ความสุขที่สุดของมนุษย์แล้วค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เออมีกินมีใช้นะคะ มีใช้จ่ายรายวันหรือว่าค่าครองชีพของเราจากนั้นนะคะ เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ เออเราก็ปรารถนาที่จะมีนะคะ เขาเรียกว่าวัตถุภายนอกเนาะ ตามที่เรามุ่งมา่ปรารถนาไว้นั่นเองค่ะทุกคน แต่เราจะสามารถสร้าง ได้อย่างไรนะคะ อาชีพบนโลกนี้เยอะแยะมากมายเนาะ แต่อาชีพที่ ครูบอกเลยนะคะว่ามันมหัศจรรย์ที่สุดวันนี้ เป็นอาชีพที่เรียกว่านะคะ โอ้โหนะคะ ทุกคนเงินมันไหลหลั่งขอให้เรานะคะ เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองเนาะ เราก็สามารถมาเป็นนักลงทุนนะคะ ลงทุนในตลาดหุ้นในตลาด Forex ได้เช่นกัน เป็นเทรดเดอร์ได้เช่นกันเนาะ วันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้ อ่ามาฟังคลิปนี้นะคะ เออ <laughs> มืดๆหน่อยนะทุกคนมืดๆหน่อยนะคะ มาฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากจะมาฝึกฝนเรียนรู้บ้าง หรือว่าเพื่อนๆที่เคยมาฝึกฝนเรียนรู้แล้วนะคะ แต่อ่ายังไม่สำเร็จสักทีเนาะ ครู พร้อมนะคะ ครูแอนนี่ Maemod Trader พร้อมที่จะส่งต่อประสบการณ์นะคะ ที่ครูแอนทำกำไรเนาะ จนมีเงินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บนะคะ ได้เขาเรียกว่าได้สร้าง อ่า สร้างทานบารมีเนาะ เออ สร้างโบสถ์สร้างวัดวาอารามได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะ ได้บริจาคทาน ได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะคะ เออ ให้เขาสำเร็จตอนนี้ก็คือได้ใช้ชีวิต มีอิสระภาพในรูปแบบของตัวเอง มืดๆนิดนึง เดี๋ยวไปเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ ก็พร้อมนะคะ ครูพร้อมที่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วย อ่า เป็นผู้ช่วยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ส่งต่อประสบการณ์การสร้างความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นนะคะ เออ ความสำเร็จ แดดมาละ เออ มานั่งตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จนะคะ ทุกคนทางด้านจิตวิญญาณหรือการสร้างรายได้นะคะ เออ ในตลาด Forex เนาะ ก็สามารถทักครูแอนมาได้เลยนะคะ เออ ทักมาได้ช่องทางไหนคะครูแอนนี่ เออ ก็ทักมาไลน์นะคะ หรือว่าทักมาทาง inbox ได้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะ เอ่อ เอ็ม ที เอ็ม The Professional Academy of Trader ของเราก็มีนะคะ เตรียมคอร์สดีๆเนาะไว้ รอต้อนรับ อภิมหาเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ ที่จะมาทำกำไรในตลาด Forex เนาะ แล้วก็นะคะ นอกจากครูแอนแล้วนะคะ ก็ยังมี อ่า เขาเรียกว่า เทรดเดอร์รุ่นพี่ที่เรามารวมกันนะคะ เพื่อส่งต่อความรู้แบ่งปันความรู้ต่างๆ ให้เพื่อนๆทั่วโลกได้มีโอกาสนะคะ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขความอิสระด้วยคอร์สนะคะ Awakening เนาะ Awakening Awakening ภาษาอังกฤษก็คือเปิดโลกทัศน์นะคะ เปิดโลกใหม่กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ ซึ่งครูบอกเลยนะคะว่าอาชีพนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่คุณมีใจอยากจะ ปรับปรุงหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ สู่อาชีพในโลกใหม่ ซึ่งครูบอกเลยนะคะว่า ครูแอนคือผู้เชี่ยวชาญที่สามารถมองเห็นอนาคต นะคะ ได้บ้าง <laughs> เออ เป็นหมอดูว่างั้นเถอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ บอกเลยอาชีพนี้จะเป็นอาชีพใหม่นะคะ ให้ลูกๆหลานๆของเรา ซึ่งพวกเรานะคะ รุ่นพ่อรุ่นแม่ต้องมาเรียนรู้ฝึกฝน แล้วก็บอกต่อสอนต่อลูกๆของเรานะคะ เออ แล้วก็คอร์สนี้เหมาะกับทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ การเป็นนักลงทุน เพราะอาชีพเทรดเดอร์คืออาชีพนักลงทุน ส่วนอาชีพแพทย์คืออาชีพรักษานะคะ ซึ่งนะคะ เอ็ม ที เอ็ม อ่า Academy ของเรามีทุกอย่างนะคะ สอนทางด้าน อ่า จิตวิญญาณนะคะ สอนวิชาความมั่งคั่งร่ำรวยเนาะ สอนทุกอย่างแล้วก็รักษาบำบัดทุกอย่างนะคะ นี่แหละคือข้อดีนะคะ แล้วก็ มาเจอกันในคอร์สนะคะ อ่าแล้วก็นอกนอกจากนั้นนะคะ ที่ คอร์สสัมมนาของเรานี้นะคะ มีที่ประเทศไทยแล้วก็มีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองเบิร์นทุกวันพุธนะคะทุกคน เมืองไทยที่รังสิตคลองสองส่วนที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่โรงแรมเบลวิวนะคะ ทุกวันพุธนะคะ เรามีสัมมนานะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย